นี่คือวันสุดท้าย <coughs> ที่ฉันได้เจอเธอจริงๆแล้วใช่ไหม แค่วันนั้นที่ฉัน ย้อนกำลังแล้วไม่มีเธอ และ <coughs> แต่ก็ยังรักเธอ และคิดถึงเธอเสมอทุกวัน ฉันจะคงรักเธอ และรักเธอชั่วนิรันดร์ทอง <coughs> รักเธอ แค่คนเดียวนะเท่านั้นเพื่อนเอ่ย รักแค่เธอคนเดียว ในหัวใจฉันมีแค่เธอคนเดียว รักแค่เธอคนเดียว มีแค่เธอเท่านั้น มี
สวัสดีครับผมชื่อ
แค่เธอ สักคน ยังคงมีแค่เธอในใจ โว้ <coughs> ยังคงมีแค่เธอในใจ แต่รักเธอคนเดียว แม้วันนี้จะไม่ใครก็ตามบอก มันทำให้ฉัน ได้เรียนรู้รักที่มีมากมาย ทั้ง จะเหมือนเคย เป็นแบบใครที่แล้วใช่ไหมบอก บางใครที่เจอเธอ สุดท้ายที่ได้รักเธอ วัน จะยากใช่ไหม ทำมาเป็นจริงๆขอให้โชคดีเพื่อนเอ่ย คุณรักเธอแค่คนเดียว เธอแค่ในใจโว้ ยังรักแค่เธอคนเดียว ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พบกันแล้วนะ เพื่อนเอ่ย เราต้องอำลากันละจริงใช่ไหม <coughs> ทำให้เราพบกัน ขอบคุณสิ่งที่ได้ทำเราพบ Lastdaywewillmeet เวลาท้ายที่ฉันได้เจอเธอ ก็ จบไปแล้วสำหรับ Parody เป็น MV full นั่นแหละแต่ว่าเป็น Parody ที่เอาไว้อำลาเพื่อน MV Premiere จะพรุ่งนี้นะทุกคนที่คอนเสิร์ต M31 RWN Graduation Ceremony ก็ไปดูกันได้นะครับ ที่โรงเรียนเนาะราชสกูล M31 Classroom วันพรุ่งนี้ 27 กุมภาพันธ์ 2025 เวลา บ่ายโมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งที่ราชนิสกูล M31 Classroom ไปอำลาเพื่อนด้วยกันนะอมจะสลีมเมื่อเสนอบอล ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับอมก็ขอให้อมโชคดีเหมือนกันนะเราหวังว่าเราจะได้พบเจอกันอีกในอนาคตนะครับ ที่ว่าเราคงได้ผูกพันกันในอนาคตนะอาริกาโตโกชไตมาตา ไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายทุกคน รักเพื่อนๆทุกคนมากเลยบ๊ายบายพรุ่งนี้น่าจะร้องไห้ บาย